สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ั
ั
บ
พวกเรา ACTFOol
บพวกเรา ACTFOol
ACTFOol Channel
Channel เราวันนี้นะคะเราอยู่กับเพลงใหม่ของพี่เจฟ
Channel
Jeff Satur
เพลงอะไรนะครับเพลงอะไรนะครับ
รักไม่ใช่
ไม่ใช่ของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่แต่ว่าเราแอบเห็นแบบว่าใน แบบเขาเรียกอะไรในโซเชียล
อ่า
อืม
ก็แอบเห็นที่เขาแบบท่อนฮุกและ
ยังไม่ได้เห็นเลย หลบ หลบ
อืม
เออไม่เห็นอะไรเลยไปดูอย่างอื่นเฟซตัวอื่นอยู่
ฉันแอบฟังแบบท่อนฮุกมาแหละเออเห็นเขา
อืม
ดูหนังจีนอยู่ไม่ได้เข้าสู่โลกนะกูอยู่บินอยู่ในท่อง
อืม ยังไม่เคยยังไม่เคยฟังเพลงนี้เลยเพราะว่าดูแต่ช่องทีวีพูนะฮะตอนนี้
ทวีปจีนอยู่
ฮะ
<laughs> มึงนี่นะ
ยังไงวะ
<laughs> มา
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
ช่างมันเราไปฟังกันดีกว่าเออ
เออ ไปเถอะครับผม หล่อจังวะ
เหมือนเจ๊ผอมลงปะ
ผอมอยู่แล้วผอมลงไปอีก
เออเหมือนผอมลงเลยอะ
แต่หน้าเขาสวยอะ
หน้าเขาหล่อ
ทรงหน้าเขาสวย
เจนิส
อุ้ยเจนนี่
โอ้ย
ทำไมสวยจัง
แปลว่าอาบน้ำใหญ่มา
อืม
อืม อาจจะซักแห้งก็ได้เนี่ย
อ๋อ
ไม่แน่
บางซีนอาจจะซักแห้งก็ได้
หนาวก็ดีแต่ที่ไม่ดีคือมันคิดถึงแต่เธอ ก็แค่อยากเจอ แค่คิดถึงเรา
อื ม
ในปีนั้นผ่านไปหลายปี
อืม
เขาใส่แล้วดู ลักชัวรี่ดีเนาะ
อืม
เวลาเขาใส่ก็ดูเป็นโรงงานดี
กินไก่ปิ้งยังไงให้ดู luxury
เออ
เฮ้ยให้กุญแจห้องกันด้วย
เฮ้ย
อืม
อืม
น้ำตาก่อนเที่ยงคืนในปีนี้
ฮะ
เขามีลูกเล่นนะครับ
หิมะ
อืม
โอ้ยเจนนี่น่ารักอ่ะ
อืม
อืม
อืม ยังไงวะ คือเจฟรวยเหรอ
เออดูทรงเหมือน
หรือเป็นเจ้าของบริษัทวะหรือเป็นเจ้าของโรงแรม
อาจจะ
เหมือนเป็นประธานบริษัทอะไร
เฮ้ยลุคนี้คือหล่อแบบหล่อรวยอ่ะ
เหมือนโรงแรมที่ไปถ่ายธี่หยดไว้เนี่ย
โรงแรมนั่นนะ
เออคล้ายๆนะ
อ่ะแล้วเขาไม่อยู่แล้วเหรออ๋อรักเก่าอะ
ปีกี่ปีก็ยังไม่เคยเจอ
โอ้ยหล่อมากพ่อคุณ
เลย
หล่อขนาดนี้ทิ้งได้ไงโดนทิ้งได้ไง
เออหล่อนี้เป็นพื้นบ้านได้ไงก็ไม่รู้
อืม
ว่าแต่มีหิมะ
โคตรจะเทพ ไฮโนตอย่างดี
อืม
ชอบเจนิสว่ะ
ลูกกระเดือกเก้าชั้นฟ้า
อืม
หายไปไหนนะเดาสิ
อาจจะเลิกกัน
อืม โหตกพื้นที่ตรงสารคมคมความสะอาดจัง
คิดแน่
โอ้ยิ้มแบบเศร้าแบบนั้น
ๆอ้าวมี
กอดเพื่อจากลาเหรอ
ฮะ
เออ แต่ว่าเขาไม่อยู่แล้ว เขายังรอคนเก่าอยู่ อ๋อหรือว่าเขามาเที่ยว ดูหิมะได้แล้วแต่ไม่มีเขาอยู่
ยังไงอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีต่อเหรอ
รักแต่สวัสดี อุ้ย
เฮ้ยสวยเกิน
อาบน้ำใหญ่อันนี้ไม่ใช่สักแห้ง อ่าบทสรุปไปคิดเอง
แปลว่ามีพอภาคต่อว่ะ มีท่อนที่บอกว่ารักไม่เคยเก่าเลย
อืม
อยากได้แต่ว่ามันมีอีกท่อนหนึ่งที่เราแย้งว่าอยากได้คนเก่าคืนกลับมาก็เลยงงว่าแต่รักมันไม่เคยเก่าเลยนะเหมือนว่าเนี่ยรักของเรามันไม่เคยเก่าเลยแต่อยากได้คนใหม่ แต่อยากได้คนเก่าคืนกลับ
ก็ถูกแล้วไง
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 แล้วเขา
อ้าว
อืม
กลับมาด้วยความที่ใน เอ็ม วีเนาะ
ดู luxury
ทุกทั้งคู่รักชู
ดู luxury ลักชูขึ้นทั้งคู่
เออมันแปลกๆอ่ะมันแบบยังไงอ่ะแต่ว่าเพลงดีเพลงเพราะมากเป็นเพลงที่
อืม
เฮ้ยเราฟังเราอ่ะได้มีโอกาสฟังแค่ท่อนฮุกอะเรารู้สึกว่าเพลงแบบ มันก็ดีมากจริง
เหมาะกับอากาศหนาวนะตอนนี้จริงๆหนาวหรือเปล่า สองวัน
แต่มันไม่โรแมนติกอ่ะเพลงมัน
เอาเพลงมันไม่โรแมนติกอาจจะปูปูทางไปเพื่อให้โรแมนติกในเพลงหน้าหรือเปล่า
ไม่ใช่เพลงมันไม่ใช่เพลงรักอะไรอย่างงี้เออ
อ๋อ
อ่ะ
เป็นเพลงเหงาเหงาคิดถึงแฟนเก่าอะไร
แต่
ใช
เงี้ยอืม
่
เออ ถ้าแฟนร้องก็งงอยู่นะ
แปลกๆนะ
อืม
คุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมว่าไงนะครับ
อืม อืม
กับเพลงนี้นะครับของขวัญปีใหม่ของคุณเจฟซาเตอร์นะครับ
อืม
เออ
อืมเอ้ยเรายังไม่ได้พูดถึงคุณรู้ครับคุณว่าไงเพลงนี้แนวดนตรีเนี่ยแนว
ดูละมุนเหงาเหงาเออเหงาเหงาเนี่ยค่ำคืนที่ความ หนาเหน็บ
อืม
เอออะไรประมาณนี้
อืม
อืมก็รู้สึกเหงาเหงาถ้าแบบเปิดมาตอนอากาศเย็นๆก็อาจจะ
ก็ เออ
feeling
อืม
เหงาเหงากอดหมอน
นอนร้องไห้
นอนร้องไห้
ขาดเธอก็ตายอยู่ไปก็เฉา
อืม ฝากเพลงของขวัญปีใหม่กับ Jeff Satur ด้วยนะครับผมคลิปหน้าเรา react เพลงอะไรฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ